วันนี้นะคะ เชียงใหม่ค่ะพสกนิกรชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็พร้อมใจส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเนืองแน่นท่ามกลางความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีค่ะ วันนี้เวลา 21:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาอย่างท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือ โดยมีพสกนิกรทั้งชาวเชียงใหม่ และจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนมาเฝ้ารอรับเสด็จอย่างเนืองแน่น บางรายนำสิ่งของที่เป็นผลสำเร็จจากโครงการในพระราชดำริ และผลงานที่สร้างจากแรงบันดาลใจจากสถาบันพระมหากษัตริย์ มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่สุดแล้วครับที่สุดของชีวิตแล้วครับ ที่จะได้ ยังไงฮะ มารับเสด็จพระองค์ท่านครับ ครับ
อยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังยังไงฮะว่า
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปกป้อง
ตรงนี้จริงๆอ่ะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่คนไทยอ่ะต้องยึดอยู่แล้วครับ ก็น่าจะเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวครับ ครอบครัวพ่อแม่น่าจะสอนลูกๆว่า ชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ย ยังไงก็ต้องยึดเหนี่ยวอยู่แล้วครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของคนไทยอยู่แล้วครับ
ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดอย่างนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ นึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทำให้กับเราตั้งแต่บรรพบุรุษมานะคะว่าได้ปกป้องประเทศเราให้มาอยู่เป็นเอกราชได้ทุกวันนี้มีประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครด้วยพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยของเราค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะคิดถึงท่านไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ เจอแต่ในวิดีโอประมาณนี้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากจะกราบทูลอะไรกับพระองค์ท่านครับ
อืม หนูขอให้พระองค์สุขภาพดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนปกป้อง แบบด้วยใจ แล้วก็จิตที่จะอาสาให้ด้วยใจแท้ค่ะ
เป็นครั้งแรกครับแล้วก็มีความยินดีมากครับเพราะว่าเราเป็น คนชนเผ่านะครับ ที่ได้เข้ามาร่วม ครับต้องรับในหลวงครับ ก็อยากจะฝากถึงพระองค์ท่านว่า ขอ เราเป็นคนไทยคนหนึ่งถึงแม้เราจะเป็น เชื้อชาติอื่นแล้วก็จะเป็นชนเผ่าแต่ว่าเรารักในหลวงครับ
ค่ะ